สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ช่องวิถีไทยบ้านอีสานเกษตรนะครับ นำพาพี่น้องมาเบิง บ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ ในนี้มีปลาดุกอยู่ 2,200 ตัวนะครับเป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับอายุประมาณ เดือนเศษๆนะครับตอนนี้ก็ให้อาหารไปแล้ว ในจะพาไปเบิงนะครับในกระชังนะครับตอนนี้ก็มีการเลี้ยงกบกระชังอยู่ ก็เพิ่งจะเดือนหนึ่งพอดีครับตั้งแต่ มีการเพาะพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนนะครับเมื่อนี้วันที่ 20 พฤษภานะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งกับอีก หนึ่งมื้อนะครับ ก็นำลูกฮวกมาปล่อยลงในกระชังนะครับ แบ่งออก2กระชังตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ เป็นตัวกบแล้วนะครับ ก็เป็นตัวลูกกบน้อยๆนะครับได้ซูมให้เบิ่งนะครับ นี่นะฮะ ก็บางตัวก็เป็นกบแล้วบางตัวก็ยังเป็นฮวกอยู่นะครับ ก็ยังบ่อนเงียบเงียบเงียบอยู่ นี่นะฮะ ก็เฮ็ดกันง่ายๆนะครับ ยังบ่สามารถ ระบุได้นะครับว่า มีจักตัวหรือว่าเท่าใดกันแน่นะครับ ก็มีอยู่2กระชังนะครับ ยันมันหนาแน่นเกินไปก็เลยแบ่งออกมานะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ ประมาณ1เดือนครับ ก็ยังเป็นตัว กบน้อยยังบ่หมดนะครับยังบ่ครบนะครับ ก็ยังมีลูกฮวก ตัวฮวกอยู่นะครับก็ยังบ่อนเงียบๆเงียบอยู่ นี่ฮะ อาจจะมืดแน่น้อยนึงนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ประมาณ 17 นาฬิกานะครับหรือว่า5 โมงแลง 5 โมงครึ่งแล้วนะฮะ นี่นะครับกบ ส่วนในน้ำนี่ก็ มีปลาดุกครับปลาดุกน้อย อายุประมาณ1เดือนนะครับ ก็โตเร็วครับนี่เอามาตั้งแต่วันที่8นะครับวันที่8พฤษภา นะครับ มาตัวท่อใบนะฮะยอดบักบุ้ง นี่นะครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาคือเก่านะครับก็เฮ็ดตาม เจ้าของ พอมีนะครับ ไม่ก็เซก็ล่มไปเสียงให้เสียงนาก็เซไปนะครับบรรยากาศ แนวเด็กก็เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สำหรับบ่อนี้บ่ได้ใส่รถแมคโครขุดนะครับเป็นการใส่รถไถคูโบต้านะครับ60แรงนะครับในการดันดิน ในการทำเป็นบ่อนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีเงินนะครับก็ได้ว่าจ้างให้ลุงนะครับมาช่วยดัน ก็บ่ได้เสียค่ารถค่าเลี้ยงนะครับ ซื้อเครื่องดื่มสู้กันกินนะครับ อัตรารอดของกบตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 70-30 อยู่นะครับ อัตราการตายนี่ก็ประมาณ 30% นะครับ ก็ยังตาย มีตายอยู่ทุกมื้อนะครับ ก็คือเฮาต้องทำใจนะครับ เผื่อใจไว้ ลูกฮวกนี่ประมาณเป็นหมื่นโตฮะ แต่ว่าพอเอามาลงแล้วบ่ได้ตามคาดนะครับ